เรื่องนี้นี่เราก็จะว่ากันด้วยเรื่องการเปลี่ยนคีย์ระยะห่าง2 minor นะครับ2 minor ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นคีย์ C และเปลี่ยนคีย์ไปคีย์ D flat ก็คือระยะห่างก็คือติดกันเลยนะครับจากคีย์ C ไปคีย์ D flat นี่ก็คือเป็นครึ่งเสียง แล้วพอมันเปลี่ยนกลับมาปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น7 major จาก D flat เนี่ยพอเปลี่ยนกลับไปคีย์ C เนี่ย มันก็คือคู่7 major ถ้าเราซ้อมการเปลี่ยนคีย์ ระยะห่างเนี้ยซ้อมไปกลับไปกลับแบบเนี้ยเราก็จะได้ ระยะห่างที่เป็น2 minor แล้วก็7 major ด้านซ้ายเนี่ยที่ผมเขียนไว้ก็คือโน้ตทั้งหมดของคีย์ C นะครับ C D E F G A B ส่วนด้านขวานี่จะเป็นโน้ตทั้งหมดของคีย์ D flat นะครับ ถ้าเราเอาโน้ต2ชุดนี้มาเทียบกันเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมจะเห็นว่า มันคือการที่2อันนี้คือสเกลเดียวกันเลยแต่ว่าตำแหน่งที่อยู่มันต่างกัน ก็คือคีย์ D flat มันสูงกว่าครึ่งเสียง ก็แปลว่ามันคือคีย์ C ที่ยก step มาขึ้นมาทั้งหมดครึ่งเสียง ไอตัว E เนี่ยเดิมที่มันเคยเป็นตัว E เนี่ยพอมันถูกยกมามันก็เลยกลายเป็นตัว F ตัว B ก็เหมือนกันตัว B เนี่ยถูกยกมามันก็จะกลายเป็นตัว C ส่วนไอตัวที่เหลือเนี่ย มันก็ พอมันถูกยกมาอย่าง C เนี่ยมันถูกยกมามันก็เป็น D flat นะครับแต่ว่าที่ผมเลือกเอา2ตัวนี้มาเพราะว่า พออยู่ในคีย์ C เนี่ยมัน0 sharp 0 flat 0 sharp 0 flat นะครับ พออยู่ในคีย์ D flat นี่เราก็จะเห็นนะว่ามันมี5 sharp 5 flat อ่ะโทษทีฮะ5 flat นะเป็นคีย์ที่มี5 flat และไอ้2ตัวที่มันไม่ติดแฟลตเนี่ยมันก็คือตัวที่ อยู่ในคีย์ C มันคือตัว E กับตัว B นะครับ ทีนี้ในมุมมองผมเนี่ย พอผมเห็นแบบเนี้ย เราเห็นสเกลแล้วใช่ไหมผมก็ไปดูที่คอร์ดเลยหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า diatonic นี่แหละ มาดูคีย์ C เนี่ย diatonic คอร์ดแรกเนี่ยมันก็จะเป็น C major 7 คอร์ดที่2 D minor 7 E minor 7 คอร์ดที่4 F major 7 คอร์ดที่5 G dominant 7 คอร์ดที่6 A minor 7 คอร์ดที่7 B minor 7 flat 5 ด้านนี้ก็จะเป็น D flat major 7 E flat minor 7 F minor 7 G flat major 7 A flat dominant 7 B flat minor 7 ครับอันสุดท้าย C minor 7 flat 5แล้วมีอะไรอีกที่เราต้องเห็น อย่างแรกเนี่ยผมจะเห็นว่า อันนี้ส่วนตัวผมนะครับว่าผมจะเห็นว่า2คีย์เนี้ยมันมีโน้ตร่วมกัน กี่ตัว โน้ตร่วมกันก็คือตัว F ครับตัว F นี่คือมีทั้งสองฝั่งเลย ตัว C ตัว C ก็ร่วมกันนะครับตัว C ก็ร่วมกัน เท่ากับ2คีย์เนี้ยมันมีโน้ตตัว C กับตัว F ร่วมกัน พูดง่ายๆว่าถ้าเราจะสลับเปลี่ยนคีย์ไปมา2คีย์นี้ เราก็สามารถเล่นโน้ตตัว C แล้วก็ตัว F ได้ ทุกที่ เพราะว่าเพลงนี้มันจะเล่นอยู่แค่2คีย์นี้ เราสามารถเล่นตัว C กับตัว F ได้ทุกรอบ ทีนี้ในมุมมองแบบว่าที่จะให้มันน่าสนใจเนี่ย มันก็ มองได้เยอะมากนะผมก็จะมองว่า อย่างเมื่อกี้ผมมองว่า C กับ F มันร่วมกันอย่างไรผมก็คิดไปถึงว่าอย่างนั้นเราก็ตั้งต้นกันที่ C นี่แหละ เอา C ใส่เล่นใส่ paddle ไว้ในคีย์ C พอไปเล่นตัว C ในคีย์ D flat ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นโน้ตตัว 7 ทีเนี้ย เมื่อผมเปลี่ยนหน้า ก็เท่ากับว่า ผมจะเซตให้ มีบาร์ที่1บาร์ที่2บาร์ที่3แล้วก็บาร์ที่4นะอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเพลงจะมี4บาร์นะ บาร์แรกเนี่ย ผมยกตัวอย่างว่าผมเลือกคอร์ด C major 7 พอบาร์ต่อไปเนี่ยผมก็ต้องการเปลี่ยนไปเป็นคีย์ D flat ผมจะเลือก G flat major 7 นะครับ G flat major 7 บาร์ต่อไปเนี่ยผมจะกลับมาที่คีย์ C ผมจะเลือกคอร์ด F on G อันนี้ผมตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมเลือกพวกนี้ ต่อไปเราต้องไปที่คอร์ด เราต้องไปที่คีย์ D flat ไปที่คีย์ D flat นี่ผมเลือกไปคอร์ด 5 มันเลยดีกว่า คอร์ด 5 ของ D flat ก็จะเป็น A flat เป็น A flat เนาะ A flat dominant 7 เนี่ยก่อนอื่นแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจว่าคอร์ด C เนี่ยมันก็คือคอร์ดที่1นี่แหละ คอร์ดที่1ของคีย์ C คอร์ด G flat major 7 เนี่ยเป็นคอร์ดที่4ของคีย์ D flat ส่วนคอร์ด F on G เนี่ยอย่างคอร์ดเนี้ยผมอยากให้มองว่ามันเป็นคอร์ด G นะ ผมอยากให้มันเป็นมองว่าเป็นคอร์ด G7 แต่มันจะเป็นคอร์ด G7 ที่มีโน้ตตัว 9 แล้วก็ตัว 11 ด้วยไอตัว 7 เนี่ย 7 9 11 เนี่ยมันไปเรียงต่อกัน 3 ตัวเนี้ยมันเป็นคอร์ด F เนาะพูดง่ายๆว่าเราจับคอร์ด F เนี่ยคอร์ด F เนี่ยมันจะกลายเป็นโน้ตตัวที่ 7 ตัวที่ 9 ตัวที่ 11 ของคอร์ด G มันก็คือคอร์ด G7 นะผมอยากให้มองตำแหน่งนี้อันนี้ความถนัดผมนะเท่ากับอันนี้ก็เป็นคอร์ด 5 คอร์ด 5 ของคีย์ C คอร์ดนี้ก็จะเป็นคอร์ด 5 ของคีย์ D flat คอร์ด G flat major 7 เนี้ยผมอยากได้ sharp 11 นะเพราะอะไรเพราะโน้ตตัว sharp 11 เนี่ยมันก็คือโน้ตตัว C นั่นแหละก็เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ามีตัว C เนี่ยมันสามารถอยู่ได้ทั้ง2คีย์แล้วคอร์ดก่อนหน้ามันก็เป็นคอร์ด C major 7 ด้วยนะเราเล่น G flat major 7 sharp 11เนี่ยผมว่ามันงดงามนะแล้วก็มาคอร์ดนี้ปุ๊บพอไปคอร์ด A flat dominant 7 หรืออีกรอบหนึ่งเนี่ย อีกรอบหนึ่งเราจะเล่นคอร์ด G7 ใช่ไหม อีกรอบหนึ่งเราจะไม่ไปคอร์ด 5 ก็ได้ ไม่ไปคอร์ด 5 จะไปคอร์ดอะไรดี ลองแปลกๆ อย่างเช่นไปคอร์ด 2 ของ D flat ก็ได้ ก็จะเป็น E flat minor 7 E flat minor 7 คือคอร์ดที่ 2 ของคีย์ D flat อันนี้ผมก็ชวนคุยไปเรื่อยนะครับ ในมุมมองของคอร์ด จริงๆแล้ว พักหลังเนี่ยผมไม่ค่อยมองเห็นว่ามันเป็นคอร์ดแล้ว ผมมองกว้างเลยว่ามันเป็นคีย์ ว่าช่วงเวลาบาร์ที่1เนี่ยมันอยู่ในคีย์ C บาร์ที่2อยู่ในคีย์ D flat เพราะว่า คอร์ดมันก็คือสเกลมันก็คือคีย์นะที่เราเลือกมันมาเล่นแล้วเราก็ไปบอกว่ามันเป็นคอร์ดนั้นคอร์ดนี้ จริงๆแล้วคอร์ดนี่มันก็เป็นกลุ่มโน้ตที่บางคอร์ดมันก็บอกไม่ได้ชัดเจนด้วยว่าจริงๆแล้วมันคือคอร์ดอะไร ทีนี้เราสลับมามุมมองของเรื่องสเกลบ้างนะครับ เนี่ยสเกล มุมมองเรื่องสเกลก็ ผมมองว่ามันเป็นลองตัดโน้ตออกไปบ้าง เป็น C major pentatonic C major pentatonic ก็คือ C major scale ตัดโน้ตตัวที่ 4 กับตัวที่ 7 ออก ก็จะเหลือ C D E G A นะครับ นี่คือ C major pentatonic ต่อไปคีย์ D flat ถ้าเรามองว่ามันเป็น D flat major pentatonic มันอาจจะ ไม่น่าสนใจเท่ากับมองว่าเป็น B flat minor pentatonic นะ นี่ผมแนะนำนะครับว่ามองว่าเป็น B flat minor pentatonic B flat minor pentatonic คือ B flat minor scale ตัด 2 ตัด 6 ออก จะมีโน้ตตัว B flat D flat E flat F A flat ปึ๊บ อันนี้ก็กลับมา C major pentatonic เหมือนเดิม นี่ตอนนี้ เรากำลังคุยกันถึงเรื่อง การเปลี่ยนคีย์ระยะห่าง2 minor นะเรายังไม่ได้คุยบนคอกีตาร์ว่า เราจะทำอะไรได้อีก ตอนนี้เราคุยกันเป็นทฤษฎีดนตรีสากลสามารถไปใช้ได้ทุกเครื่องดนตรี เนี่ยแนวคิดผมนะบางทีผมก็เล่น โน้ต F เนี่ย F กับ C F กับ C C กับ F นี่ก็จะเป็นขั้นคู่4 perfect หรือว่า5 perfect เนาะ ถ้ามันเป็น5 perfect มันก็คือคอร์ด F ถ้าเป็นคู่4 perfect ก็คือเอาคอร์ดเอาโน้ตตัว C ไว้คู่ต่ำ มีคอร์ดอีกมากมายนะครับก็คือได้ทุกคอร์ดเนาะ เราลองใส่ D minor 7 บ้างนะครับ คอร์ดที่2ของคีย์ C เนี่ย บาร์แรกมันเล่น D minor 7 เนี่ย บาร์ต่อไปมันควรจะเล่นคอร์ดอะไรเราก็สามารถ ดูเอาเองได้เลยหรือว่าสร้างสรรค์เอาเองได้เลยมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงก็ได้ที่เราสามารถเห็นแล้วก็เข้าไปดูนะ อย่างเงี้ยผมก็เห็นว่าไอ้พอมันเป็น D minor 7 เนี่ยผมคิดว่าผมถอยไปอีกครึ่งเสียงมันก็เจอคีย์มันแล้วอะก็คือ D flat major 7 ผมว่าน่าสนใจมาก เนาะ เนี่ยคอร์ดนี้มันก็จะได้เดินทางเป็น down step ลงไปนะถ้า down step ลงไปหรือว่ามองทบไปมันก็จะเป็นคู่7 major เนาะแต่อันนี้ผมมองว่าให้มัน down step ลงไปดีกว่าก็คือ ผมเขียนไปว่าครึ่งเสียงแล้วกัน ก็คือต่ำลงครึ่งเสียง ต่อไปกลับไปคีย์ C เนี่ย เราอาจจะต่ำลงไปอีกก็ได้นะ ต่ำลงไปก็มาเจอคอร์ด C major 7 เนาะอันนี้ก็ง่ายเลย ปึ๊บ C major 7 มันอยากต่ำลงไปอีก down ลงไปอีกมันก็น่าจะเป็น B flat minor 7 มาเจอคอร์ดที่6ของคีย์ D flat เนี่ยผมว่าน่าสนใจเนี่ยทางคอร์ดเนี้ยผมก็จะซ้อมมัน แค่เนี้ยวนไปวนมาซ้อมมันจน ได้ยินเสียงแล้วก็ รู้จัก character ของมันนะรู้ว่าคอร์ดนี้มันคืออะไรมันทำหน้าที่อะไรเนาะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าพอทำมันบ่อยๆเข้าผมไม่ได้เห็นว่ามันเป็นคอร์ดอะไรแล้วผมเห็นมันเป็นแค่เรื่องคีย์เท่านั้นเอง B flat minor ต่อไปจะวกกลับมาที่คีย์ C ถอยลงไปอีก มันก็จะเป็นคอร์ด A minor 7 ก็ได้คอร์ด 6 ของคีย์ C เนี่ยแนวคิดผมก็ประมาณนี้ A minor 7 ต่อไปคีย์ D flat อันนี้ผมว่าถอยลงไปอีก ก็ได้ A flat dominant 7 เป็นคอร์ด 5 ของคีย์ D flat จาก A flat dominant 7 จะถอยกลับเข้า C มันก็ต้องเป็น G7 เนาะ ต่อไป G7 ต้องการถอยลงไปอีกหนึ่งเสียง ไม่ใช่ถอยไปหนึ่งเสียง ถอยไปจนกว่าจะเจอคอร์ดที่อยู่ในคีย์ของ D flat มันก็จะไปเจอคอร์ด F minor 7 ไปเจอคอร์ดที่ 3 ของ F ของ D flat major 7 ถ้าเราไปต่อ F minor 7 เราถอยไปต่ออีก เราก็จะไปเจอคอร์ด E minor 7 คอร์ดที่ 3 ของคีย์ C คอร์ด E minor 7 จะลงไปต่อปุ๊บ ก็ต้องไปกลายเป็น E flat minor 7 นะครับ คอร์ดที่ 2 ของคีย์ D flat E flat minor 7 ไปต่อปุ๊บ ไป D minor ถ้า D minor นี่ก็คือมันก็ครบแล้ว เท่ากับครบที่เราทำมาแล้ว ก็ไปเจอตรงนี้เนี่ย อย่างนี้ถ้าเกิดเรามองว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด 3 บรรทัดเนี่ย มันคือการแบบที่เราถอยลงไป อีกโจทย์หนึ่งเราอาจจะทำให้มันกระเถิบขึ้นมาข้างหน้ากันเจอคอร์ดอะไรก็กระเถิบขึ้นมา เบื้องต้นนะครับ อันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องการใส่ tension นะพอเราไปดูเข้าจริงๆอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากใส่ tension ตัวนั้นตัวนี้ด้วยเหตุผลต่างๆนานา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้ฝึกฝนนะฝึกฝนการเปลี่ยนคีย์ ระยะห่าง2 minor จริงๆแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนครบทุกระยะห่างเนี่ยเราจะเข้าใจเรื่องโหมดทุกอย่างเลยเพราะว่าเรื่องโหมดเนี่ยจริงๆมันก็คือการเปลี่ยนคีย์ ถ้าเราไม่เปลี่ยนคีย์เราคงไม่เอาเรื่องโหมดมาพูดกันให้วุ่นวาย ตอนนี้ผมก็นั่งไล่ทำหมดเลยเปลี่ยนให้มันครบเป็น chromatic เลย เปลี่ยนคีย์ใน scale major นะบางทีผมมองว่าผมคล่องแล้วเนี่ยแต่พอไปเปลี่ยนเป็น melodic minor หรือว่าเปลี่ยนฟังก์ชันที่มันยากๆก็มีงงเหมือนกันผมก็ไล่ทำอยู่พยายามไล่ทำตอนนี้ก็เริ่มไล่ทำทาง melodic minor เปลี่ยนจาก major ไป melodic minor จาก major ไป melodic minor เนี่ยเราก็ต้องทำทั้งหมดอีก12ครึ่งเสียงอีก โอเคครับอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ มีอะไรสอบถามก็ พิมพ์เข้ามาได้นะครับ พิมพ์เข้ามาสอบถามนะครับ อยากให้วิเคราะห์ คอร์ด เรื่องคอร์ดอะไรยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ผมหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนที่กำลังฝึกฝนดนตรีนะครับ ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ